สวัสดีค่ะ มาพบกับทีมงานอุบลไผ่ศิลป์กันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทางทีมงานมาลงหน้างานที่ อำนาจเจริญค่ะ เป็นงานแพลอยน้ำรุ่นใหญ่นะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะพาไปชมกันใกล้ๆกันเลยจ้า หลังนี้นะคะหน้ากว้าง 3 เมตรนะคะ ยาว 5 เมตร 50 นะคะ จะมีสะพานทางเดินให้ 2 เมตรนะคะ ตัวแพจะแบ่งเป็น 2 ห้อง 2 โซนให้นะคะ ห้องแรกนะคะ ขนาด 3 คูณ 2 เมตรนะคะ มียื่นซานด้านหน้า 50 เซนด้วยนะคะ เอาไว้ถอดรองเท้า เอาไว้ประดับดอกไม้ดอกกระถางนะคะ แล้วก็อันนี้ล้อยางรถยนต์นะคะ ลูกค้าสั่งให้มาติดให้นะคะ เพื่อว่ากันกระแทกนะคะ กัน กระแทกกับหินกระแทกกับฝั่งเวลาลอยไปโน่นนี่นั่นนะคะ แล้วก็ห้องถัดไปด้านหลังนะคะ จะเป็นห้องใหญ่ ห้องนี้ขนาด3 คูณ 3 เมตรนะคะ มีชุดโต๊ะเก้าอี้แถมให้นะคะ เก้าอี้ยาว 2 เมตรนั่งได้นอนได้นะคะ มีให้ 2 ตัวแล้วก็โต๊ะกลาง 1 ตัวนะคะ ด้านหลังก็จะมีช่องประตูให้แบบนี้ด้วยนะคะ เอาไว้นั่งหย่อนขานะคะ นั่งตกปลานะคะ เอาไว้ให้เด็กๆโดดลงเล่นน้ำได้ อันนี้เป็นวิวบรรยากาศรอบนอกเนาะ บรรยากาศดีมากค่ะตรงนี้นะคะ มีศาลาริมน้ำด้วยนะคะ ประกอบติดตั้งหน้างาน 2 วันนะคะ ใช้ไฟในการประกอบด้วยนะคะ มีไฟไม่มีไฟยังไงก็สามารถแจ้งแม่ค้าได้นะคะ หลังคามุงด้วยหญ้าแฝกนะคะ หลังนี้ลูกค้าเพิ่มหญ้านะคะ มุงถี่ มุงถี่ๆเลยถี่ยิบเลยนะคะ ห่าง 10 เซนนะคะ ปกติแม่ค้าจะมุงห่างให้ 20 เซนนะคะ แต่ว่าหลังนี้ลูกค้าสั่งเพิ่มนะ สั่งเพิ่มได้นะคะ สั่งได้ตามความต้องการของเราเลยจ้า หลังใหญ่มากนะคะ รับน้ำหนักได้เยอะค่ะ สามารถขึ้น 10-15 คนได้สบายนะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาที่เพจทีมงานอุบลไผ่ศิลป์ค่ะ หรือแอดไลน์เข้าที่เบอร์ 064-6959987 นะคะ ทักไลน์แอดไลน์สอบถามแม่ค้าได้ตลอดเลยจ้า สำหรับวันนี้แม่ค้าขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ